สวัสดีครับ สากล S.Sudjai นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา แกะดูของ JD Central นะครับ ที่ผมลองสั่งซื้อเองนะครับ เป็นเสื้อ แขนกุดนะครับ สั่งซื้อโปร เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ลองซื้อเขาดูบ้างนะครับจาก JD Central อันนี้เป็น ออเดอร์แรกเลยนะครับ กับ JD Central แต่ก็มีสมัครเป็น ผู้แทนขายออนไลน์กับเขาแล้วนะครับ Affiliate เหรอ ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ตัวแทนขายออนไลน์นะครับ ก็สมัครเป็นสมาชิกเขาไปแล้วนะครับ สมัครเป็นทีมงานเขาไปแล้ว ก็ ไปติดตามได้นะครับใน เพจสุดใจ S.Sudjai Shop ของผมนะครับ ก็จะมีการรวบรวม นะครับ ลิงก์ของถูกนะครับจาก จากเว็บขายของออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JD Central นะครับ หรือ Max Shop นะครับ ก็ผมก็เป็นใน หนึ่งในทีมขายออนไลน์เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการ ตัวแทนขายโดยใช้โค้ดอ้างอิงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ หรือ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ซื้อ Max Shop ก็ฝากด้วยนะครับ รหัส เจ็ดศูนย์ศูนย์สองสามห้า นะครับ ฝากด้วยนะครับ ซื้อ Mac อย่าลืม S.Sudjai นะครับ ฝากรหัสด้วย หรือจะไปติดตามเพจก็มีอีกเหมือนกันนะครับ ผม ของส่วนตัวผมมีเพจอยู่ เก้า เพจนะครับทำไปเรื่อยนะครับ พยายามหาอะไรก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ เป็นช่องทางในการเพิ่มรายได้นะครับ เพราะว่า เนาะ ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ทุกวันนี้คนเรา จะมีรายได้ทางเดียวไม่ได้ นอกจากงานประจำแล้วก็ต้องหาอะไรทำเสริมนะครับ ยิ่งคนที่มีอายุเยอะๆนะครับ เหมือนผมนะครับ อายุเยอะแล้วยังไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นฐานนะครับ ก็ต้องพยายามหา นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะ เกษียณแล้ว ถึงวัยเกษียณแล้วทีนี้ ถ้ามีแค่ อะไรเงิน สวัสดิการประกันสังคมนะครับ หรือเบี้ยผู้สูงอายุนี่ก็คงจะไม่พอนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดนะครับ ทุกอย่างซื้อนะครับ น้ำท่าก็ซื้ออะไรประมาณนี้ นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กลับมา JD Central นะครับ สั่งเร็วนะครับ สั่งไม่ใช่สั่งเร็ว ส่งเร็ว สั่งเมื่อวานวันนี้ถึงแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลย มาดูกันเลย โชว์โชว์โชว์ ซื้อมาไม่ได้บอกแม่บ้านเลยฮะ เสื้อสีดำ ของ Lee ลดราคา ราคาป้ายหกร้อยเก้าสิบครับ เอา สั่ง L ได้ เอ็กซ์ แอล ซะงั้น ไม่ตาย ซื้อเผื่ออนาคตเลย ซื้อของออนไลน์นะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราซื้อของลดราคานะครับบางทีมันก็ ลดได้เฉพาะ เฉพาะเฉพาะเฉพาะไซส์หรือเบอร์ที่เขาขาย ออกยากๆหน่อยนะครับเขาก็จะเอามาลดส่วนไอ้เบอร์หรือไซส์ที่เขาขายได้เขาก็น่าจะ คิดนะเขาก็คงไม่ลดหรอกครับ อ่า ก็คงจะไม่ลดหรอกเนาะ เขาก็เอาลดที่เขาขายไม่ค่อยจะออกนะนะขายไม่ค่อยได้เพราะว่าไซส์มันใหญ่อะไรอย่างนี้ หรือเขาเผื่อให้ผมเนี่ย มันอ้วนหรอก สวยชอบชอบ หลุดเฟรมมาก นี่ครับเลยเลย โอ้ยไม่มีเสื้อแบรนด์ใส่กับเขานะครับอ๋อมีมีมี มีคาเมลนะครับ เคยอยู่โรงงาน ที่ผลิตเสื้อส่งคาเมลก็เลยซื้อเสื้อคาเมลใส่ กับ A to Z นะครับมี มีมีจะว่าไม่มีก็มีนะครับ A to Z คาเมล Lee แม็กยีนแม็กยีนกางเกงยีนตัวแรกที่ผมซื้อเลยนะครับซื้อจากโรงงานแม็กเลยนะครับสมัยเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับซื้อที่โรงงานเลยนะครับ ก่อนที่เขาจะเอาไปเลขายด้วยอ่าเป็น กางเกงมีตำหนินะครับ ก็เลยซื้อ ราคาถูกโอ้เมื่อก่อน ซื้อเสื้อผ้าไม่กล้าซื้อแพงใส่หรอกครับ โอ้ยรายได้น้อยสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ก็ยังน้อยอยู่นะครับยังไม่ได้เยอะอะไรมากมาย อืม สวยสวยผ้านิ่ม ผ้านิ่มอยู่ผ้านิ่มอยู่ โอเคครับนี่แหละครับ ราคาราคาตัวนะอุ้ยตัวละหกร้อยเก้าสิบ cotton ยู เอส เอ นี่แหละ ผ้านอก ผ้านอกมันจะนิ่มๆอย่างนี้แหละ เมื่อก่อน อยู่บริษัทเย็บผ้ามาหนึ่งปีนะครับ เวลาจะเย็บผ้าเสื้อผ้ามืออของแบรนด์ที่เขามีแบรนด์หน่อยนะครับก็จะต้องไป รับผ้าที่บริษัท นำเข้ามานะครับ เป็นผ้านอก อย่างอย่างแม็กเองอะไรเงี้ยอย่างแม็กเมื่อก่อนถ้าถ้าเป็นการเย็บเย็บเสื้อเชิ้ตของแม็กก็จะต้องไปเอา ไปรับผ้าไปรับกระดุมของแม็กนะครับมาเย็บ โอเคนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ช่องหน่อยครับช่องผมก็อาจจะ ทำ ไป ทั่วนะครับอาจจะเป็น แนะนำการใช้แอปก็มีนะครับแนะนำการสร้างรายได้ผ่านคริปโตเคอเรนซีก็มีนะครับแล้วก็นี่นะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คงจะเป็นการแนะนำ เสื้อผ้าที่ซื้อมาใช้เองนะครับแล้วก็สั่งซื้อมาเองหรือบางทีก็เดี๋ยวอาจจะ อัดขั้นตอนการสั่งซื้อนะครับมาแนะนำเผื่อว่า ญาติพี่น้องนะครับที่อยู่ ทางอีสานบ้านผมนะครับเขาอาจจะยังสั่งซื้อ ยังไม่เป็นนะครับ ก็คืออยากจะสั่งซื้อบางทีก็อาจจะเคยสั่งอาจสั่งเป็นแล้ว Lazada สั่งแล้ว Shopee อา เจ ดี ยังไม่เคยสั่ง อ่าอะไร Max Shop เงี้ย Max Shop เงี้ยยังไม่เคยสั่งต้องสั่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวทำคลิปให้ นะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้เอสสุดใจหน่อยนะครับสวัสดีครับ